อัตตานั่นไม่ใช่อัตตาแต่เป็นอนัตตา เราจงมีอัตตาที่เป็นอนัตตาแล้วมันไม่กัด มันไม่กัด ถ้ามีอัตตาที่เป็นอัตตาแล้วมันกัดเรื่อย นั่นจงมีอัตตาที่ไม่ใช่อัตตา พูดให้ฝรั่งฟังฝรั่งบางคนเข้าใจ มีตัวฉันซึ่งไม่ใช่ตัวฉัน มีของฉันซึ่งไม่ใช่ของฉัน หรือจะมีอะไรตัวกูซึ่งไม่ใช่ของกูตัวกูก็ได้มันมีตัวฉันซึ่งไม่ใช่ตัวฉัน จงมีชีวิตอยู่ด้วยตัวฉันซึ่งไม่ใช่ตัวฉัน นั่นแหละคืออนัตตา เพราะความรู้สึกว่าอัตตามันต้องมีตามธรรมชาติและตามคำพูดที่พูดอยู่ มันก็มีเป็นอัตตาอยู่อย่างนั้น แล้วอัตตานั่นแหละทำให้มันเป็นอนัตตาเสีย อย่าได้ถูกยึดมั่นว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของตนโดยแท้จริงอะไร นี่ระบบคำสอนที่สองมันสอนเรื่องอนัตตา ทับลงไปบนสิ่งที่เรียกว่าอัตตา ที่เขาสอนกันอยู่ก่อนนั่นมันเป็นเรื่องที่สอง นี่เป็นสัมมาทิฏฐิ สอนเรื่องอนัตตา ก่อนนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิหรืออวิชชาไม่รู้อะไรว่าอัตตาอัตตาอัตตาไปตามแบบของ มิจฉาทิฏฐิหรืออวิชชา ต่อมาเห็นถูกต้องตามที่เป็นจริงโอ้มันไม่ใช่อัตตา มันเป็นอนัตตาไอ้อัตตานั้นมันเป็นอนัตตา ถ้าเราเอาตามเดิมตามความโง่ดั้งเดิมก็เป็นอัตตา แต่ถ้ามารู้ตามที่เป็นจริงใหม่นี่ก็รู้โอ้อันนี้มันไม่ใช่อัตตามันเป็นอนัตตา อนัตตาที่ว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นธาตุตามธรรมชาติเช่นนั้นเอง เช่นว่าตามันก็รู้จักดูหูมันก็รู้จักฟังจมูกมันก็รู้จักดมหูจะลิ้นก็รู้จักรส ผิวกายก็มันรู้จักสัมผัสจิตก็รู้จักคิดตามธรรมชาติตามธาตุตามธรรมชาติไม่ต้องเป็นอัตตา แต่พวกนู้นนะพวกเก่าพวกก่อนเขาจะเลิดเลยไปถึงอัตตาเว้ยอัตตาเว้ยอัตตามาทำงานที่ตาตาก็เห็นอัตตามาทำงานที่หูหูก็ได้ยินอัตตามาทำงานที่จมูกจมูกก็รู้กลิ่น มันมีอัตตาเป็นผู้ทำ ส่วน เรื่องพุทธศาสนาเรื่องที่สองไม่ต้องมีอัตตามีแต่ธาตุตามธรรมชาติธาตุตาธาตุหูธาตุจมูกธาตุลิ้น ธาตุกายธาตุใจสามารถทำหน้าที่ได้ตามธรรมชาติโดยไม่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอัตตา เจตพูดวิญญาณอัตตาบุรุษอะไรก็ไม่ต้องมี คำนั้นคำเดียวกันมีแต่ธาตุตามธรรมชาติ มันก็สามารถที่จะ ดูเห็น ฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรส สัมผัสผิวหนัง รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ นี่เรื่องที่สองอนัตตา เห็นว่าไอ้ที่เรียกกันว่าอัตตารู้สึกกันว่าอัตตานั้นมันเป็นอนัตตา ที่นี่ก็มาถึงพวกที่สามไอ้ความคิดหรือสติปัญญามันจะเตลิดพุ่งพรวดออกไป โอ้ไม่รู้ไม่ใช่ไม่มีทั้งนั้นไม่มีทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้น นี่เป็นนิรัตตา ก็หมายความว่าไม่ใช่ทั้งอัตตาไม่ใช่ทั้งอนัตตานะเป็นนิรัตตาไม่มีอัตตา หรือใดๆโดยประการทั้งปวงนี่มันก็เป็น มิจฉาทิฏฐิสุดโต่ง เรียกว่านัตถิกะทิฏฐิ ถ้าจำชื่อทิฏฐิไว้ได้ก็จะดี สัสสตทิฏฐิจะทำให้เกิดรู้สึกว่าอัตตา สัมมาทิฏฐิจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าอนัตตาที่ตัวอัตตาเป็นอนัตตา ที่นัตถิกะทิฏฐิก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยนี่เป็นนิรัตตา พวกนี้มันดีเกินไป เลยอนัตตาไปจนไม่มีอะไร อนัตตามันจึงอยู่ตรงกลางว่ามันมีอัตตาที่ไม่ใช่อัตตานี่พูดแล้วก็เหมือนกับคนบ้าพูด แต่เป็นคำที่จริงที่สุดว่าเป็นอัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตา เป็นอัตตาซึ่งเป็นอนัตตา เราจงรู้จักสิ่งที่จิต มันรู้สึกว่าอัตตากันในลักษณะนี้เถิดมันก็จะไม่เกิดความทุกข์ นี่จึงว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งอนัตตา ไม่ใช่ศาสนาแห่งอัตตาไม่ใช่ศาสนาแห่งนิรัตตา แต่มันก็อยู่ตรงกลางเป็นศาสนาแห่งอนัตตา คือมีอัตตาตามภาษาพูดของชาวบ้าน ซึ่งเป็นอนัตตา เราไม่อาจจะเลิกคำพูดอันนี้ได้เพราะมันเกิดขึ้นมาเองในจิตในใจตั้งแต่มนุษย์เริ่มมีความเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ มีเป็น คำสำหรับพูดมีในความรู้สึก สัตว์ไม่มีการพูดมันก็ไม่ต้องพูดแต่คนมันมีการพูดมันก็พูดออกมาเป็นอัตตาอัตตาอัตตา เรื่องอัตตามันจึงเต็มไปหมด สอนกันเต็มไปหมด ยึดมั่นถือมั่นก็กัด นี่พระพุทธเจ้าก็มาเหนือเมฆว่าไอ้นั่นแหละตามเดิมเนี่ยอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน จะทำจะใช้จะอะไรกับมันก็ทำไปเถอะแต่อย่าไปยึดมั่นกับมันแล้วมันก็ไม่กัดแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์ นั่นเรื่องอนัตตาจึงดับทุกข์ เรื่องอัตตาทำให้เป็นทุกข์ เรื่องอนัตตาทำให้ไม่เป็นทุกข์ ไอ้เรื่องนิรัตตานมันบ้าเลย อย่าไปเอากับมันเลย มันกลายเป็นว่าไม่มีอะไรโดยประการทั้งปวง พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งอนัตตา เป็นอย่างนี้ รู้จักไว้ดีๆอย่าไปเถียงกันเรื่องอัตตาเรื่องอนัตตาเหมือนกับที่กำลังเถียงกันอยู่เอานิพพานเป็นอัตตาบ้างอะไรบ้าง ไม่ต้องเถียงกัน ศาสนาสอนมีสังคตธรรมมีอสังคตธรรมมากมายหลายอย่างหลายประการ แต่ทุกอย่างเป็นอนัตตา จะถือเอาเป็นอัตตาไม่ได้ โลกียธรรมโง่ๆนี่ก็ถือเป็นอัตตาไม่ได้แม้แต่โลกุตตรธรรมสูงสุดก็ถือเป็นอัตตาไม่ได้เลยเป็นอนัตตา เรื่องนี้เข้าใจยาก แต่ก็ช่วยไม่ได้ที่ว่า จะไม่พูดถึงหรือไม่เอามาบอกมาสอนกันมันไม่ถูกแน่ มันเป็นหัวใจของพุทธศาสนา